พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเปิดเผยว่าอธิบดีกรมราชทัณฑ์ได้เสนอเรื่องการพักโทษมาถึงกระทรวงยุติธรรมแล้วมีคณะอนุกรรมการพักโทษพิจารณาจากจำนวนที่เสนอมาทั้งหมด 945 คนนะคะสรุปว่ามีที่ผ่านการอนุมัติผ่านเกณฑ์ได้รับการอนุมัติพักโทษ 930 คน และในจำนวน 930 คนนั้นค่ะมีชื่อของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีรวมอยู่ด้วย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมยังพูดถึงหลักเกณฑ์ของการพักโทษตามกฎหมายราชทัณฑ์มาตรา 52 นะคะระบุว่าจะต้องได้รับโทษมาอย่างน้อย 6 เดือนหรือ 1 ใน 3 หากอันไหนมากกว่ากันให้ใช้อันนั้นมาเป็นเกณฑ์แต่ต้องเหลือโทษไม่เกิน 10 ปี กรณีของนายทักษิณค่ะอยู่ในกลุ่มเจ็บป่วยร้ายแรงหรือพิการหรืออายุ 70 ปีขึ้นไป ด้วยมีโทษจำคุก 1 ปี หากเป็นหลักเกณฑ์ 1 ใน 3 จะเท่ากับรับโทษ 4 เดือน ในกรณีนี้เข้าหลักเกณฑ์ต้องได้รับโทษ 6 เดือนเมื่อครบก็จะได้รับการพักโทษเป็นอัตโนมัติ ส่วนจะได้รับการปล่อยตัวออกมาวันไหนนั้นทางผู้ต้องขังต้องหารือกับราชทัณฑ์ค่ะ
ในรายงานการประชุมมีด้วยครับ มีด้วย
อนุมัติใช่ไหม
คณะกรรมการพักโทษก็ เมื่อได้พิจารณาเขาเห็นชอบตามที่อธิบดีเสนอ เนื่องจากเกณฑ์ของท่าน อยู่ในกลุ่ม เขาเรียกเป็นกลุ่มนะฮะ เจ็บป่วยร้ายแรง หรือพิการหรืออายุ 70 ปีขึ้นไปเขาใช้คำว่าหรือ
อย่างนี้จะได้พักโทษ วันไหนคะ
ก็พอครบ6 เดือนของเกณฑ์ท่านเนี่ย ท่านโทษปีหนึ่งท่าน1 ใน 3 4 เดือนเกณฑ์ของท่าน6 เดือนก็พอครบ6 เดือนก็เป็นอัตโนมัติได้รับการพักโทษนะฮะ
ก็คือวันที่